สวัสดีครับผมยีนปุ๋ยตาหญิงงามนะครับตอนนี้นะครับเราก็มาบุกสวนนะครับที่ตรงนี้เขาเรียกว่า
บ้านห้วยทรายขาวครับตำบลหาดยายอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรหรือว่าภาพรวมเขาจะเรียกกันว่าบ้านห้วยเหมืองครับ
ก็คือห้วยเหมืองที่มีชื่อในเรื่องของทุเรียน
ครับผม
มากที่สุดในจังหวัดจุดหนึ่ง
ครับ ครับ
คือมีชื่อว่าทุเรียนล้านต้น
ล้านต้นเมืองทุเรียนล้านต้น
เมืองทุเรียนล้านต้นนะครับข้างๆผมก็คือน้องสิงห์เป็นผู้ที่เริ่มใช้ปุ๋ยตาหญิงงามในพื้นที่ห้วยเหมืองนี้เป็นเจ้าแรกๆที่แปลงที่เราเห็นผลผลิตอยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นผลผลิตที่สวยที่ตอนนี้อายุผลประมาณกี่วัน
ใช่ครับ ประมาณ100 วันครับ
100 วันก็จะมีกำหนดตัดที่นี่จะตัดประมาณ
ประมาณสัก วันที่15 กันยา
15 กันยาก็อีกประมาณเอามา120 วันนะฮะทุเรียนที่นี่เป็นทุเรียนธรรมชาติสำหรับพื้นที่ตรงนี้ที่เรายืนอยู่นะฮะ
นะ
ไม่น่าเชื่อว่าไม่มีระบบน้ำไม่มีการรดน้ำ
ไม่มีฮะ ไม่มีครับ
ระยะผลแบบนี้ที่โตแบบนี้แล้วไว้80
ครับผม
ลูกไม่น่าเชื่อว่า
ฮะ
ทำผลผลิตออกมาสวยได้แล้วก็ไม่ใช่เป็นปีแรกที่เป็นแบบนี้นะฮะก่อนหน้านี้ที่จะมาเริ่มศึกษาเรื่องการจัดการทางดินจริงๆจังเริ่มใช้ปุ๋ยตาหญิงงามเนี่ยสภาพต้นมันเป็นยังไงทำไมมันยังมีร่องรอยการป่วย
ครับครับ ครับผม ต้องย้อนไปเมื่อประมาณสัก3 ปีที่แล้วอะฮะผมประสบปัญหาเรื่องโรคเน่าโคนเน่าเนี่ยแก้ปัญหาไม่ได้ก็พยายามศึกษาจนมาได้คำตอบว่า ต้องเปลี่ยนแปลงการจัดการดินต้องเริ่มที่ pH ดินเลยศึกษาลึกไปในเรื่องของปุ๋ยว่าปุ๋ยตัวไหนใช้ไปแล้วดินมีความเป็นกรดเป็นด่างน้อย
ปุ๋ยตัวไหนไม่เป็นกรดพูดง่าย
ใช่ใช่ครับ
ปุ๋ยตัวไหนใช้แล้วไม่เป็นกรดใช้แล้วไม่เกิดให้เกิดโรค
ใช่ฮะก็
ก็เลยมาเจอตาหญิงงาม
ใช่ครับ
นะครับทดลองใช้
ใช่ครับ
ปีนี้เข้าปีที่เท่าไหร่แล้ว
ปีที่3แล้วครับ
พูดง่ายว่าทางดินนี่เดินหญิงงามเต็มระบบเลยนะครับแล้วก็ทางใบก็ใช้ในสภาพช่วงที่เหมาะสมในการใช้
ใช่ฮะ ใช่ครับใช่ใช่
แล้วก็ได้ผลผลิตสวยปีที่ผ่านมาโอ้โหผลผลิตสวยมาก
ปีที่แล้วถือว่าค่อนข้างจะสวยมากเบอร์เดียวเลยฮะ
ขายเบอร์เดียวเลยไหม นะ
ฮะ
ข้อมูลการใช้มีการใช้สูตรอะไรมาบ้างในช่วงผล
เริ่มจากการทำดอกดีกว่าฮะทำดอกผมก็ใช้ปรับเรโชเป็นตัว424
ก็จะใช้4 24 4
ครับผมใช้424ไป2รอบ นะฮะแล้วก็หลังจากดอกออกมาแล้วเนี่ยผมจะงดปุ๋ย
ก็ไม่เดินปุ๋ยในช่วงนั้น
ครับมาจนถึงผลไข่ไก่
ไข่ไก่ถึงจะเริ่มเดิน
ใช่ฮะหลังจากเป็นไข่ไก่ก็ใส่
ใช้สูตรอะไร
12 12ซัลเฟตนะครับ
12 12 18
บวกไมโครแคลไป
ผมคือรู้ว่าไมโครแคล
ก็ใส่12 18ประมาณ2รอบฮะแล้วก็พอผลสักประมาณสัก60วัน70วันนี้ก็จะใช้ตัว15 5 20
15 20มาถึงตอนนี้เลยใช่ไหม
ครับ ครับถึงตอนนี้
ถึงตอนนี้ก็คืออายุผลประมาณ100 วันซึ่งก็อีกประมาณ20
ครับ
วันจะเก็บเกี่ยว
ครับ
หลังจากนี้จะใช้สูตรอะไรต่อ
ถ้าเป็นสูตรของผมเมื่อปีที่แล้วนะฮะผมจะใช้ตัว12 6 26
อ๋อก็คือจะเพิ่มขนาดอีก
ใช่มันเพิ่มน้ำหนักได้แล้วบวกไมโครแคลไปเปลือกมันก็หนามันน้ำหนักได้
ก็ชัดเจนนี่ก็เป็น ข้อมูลจริงจากการใช้ในแปลงจริงนะก็ขอให้ปีนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปพบกันต่อในคลิปต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณมากครับ